สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับวันนี้ธ.ก.ส.เปิดลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบให้กู้สูงสุดถึง 500,000 บาทเดี๋ยวเราไปเช็คเงื่อนไขการลงทะเบียนกันได้ในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับในเรื่องนี้ธนาคารธ.ก.ส.ขานรับนโยบายเปิดลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบนะครับให้คำปรึกษาปัญหาหนี้สนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยผ่อนปลนสินเชื่อเพื่อชำระหนี้สินนอกระบบ 500,000 บาทนะครับซึ่งทางธนาคารธ.ก.ส.พร้อมดำเนินการนโยบายดังกล่าวเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับเกษตรกรและบุคคลในครอบครัวผ่านทางโครงการหนี้นอกบอกธ.ก.ส.พร้อมเสริมองค์ความรู้และศักยภาพการประกอบอาชีพเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นและยืนได้อย่างมั่นคงและสงวนที่ดินไว้ไม่ให้ตกเป็นของผู้อื่นนะครับเพียงแค่ลงทะเบียนเข้าร่วมกับโครงการผ่าน www.baac.or.th นะครับหรือเข้าไปที่ Line Official Account BAAC Family ก็ได้นะครับเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้อยู่ก็น่าจะมี Line ของธ.ก.ส.กันอยู่นะครับซึ่งสามารถกรอกข้อมูลส่วนบุคคลที่จำเป็นภาระหนี้สินและช่องทางการติดต่อกลับนะครับเข้าไปในระบบได้เลยนะครับสำหรับเงื่อนไขผู้ที่ต้องการลงทะเบียนต้องเป็นเกษตรกรหรือบุคคลในครอบครัวโดยหนี้ที่มีต้องเป็นหนี้สินที่เจ้าหนี้ไม่ใช่สถาบันการเงินก็คือเป็นบุคคลทั่วไปที่เราไปกู้ตามข้างนอกเป็นนอกระบบนั่นเองนะครับและเป็นผู้ที่สามารถสร้างหรือมีรายได้เพียงพอต่อการชำระหนี้กรณีผู้กู้อายุมากกว่า 60 ปีต้องมีทายาทหรือบุคคลในครอบครัวอย่างน้อย 1 คนเป็นผู้กู้ร่วมกันนะครับและหลังจากลงทะเบียนแล้วธนาคารจะติดต่อกลับช่องทางการติดต่อที่ได้ให้เอาไว้นะครับเพื่อนัดหมายวันเข้าพบพูดคุยและให้คำปรึกษาแก้ปัญหาหนี้นอกระบบรวมถึงการเตรียมวงเงินสินเชื่อเบื้องต้นเอาไว้ธนาคารธ.ก.ส.เตรียมเอาไว้ 1,000 ล้านบาทภายใต้อัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนเพื่อนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบด้วยสินเชื่อเพื่อชำระหนี้นอกระบบนะครับวงเงินสูงสุด 500,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 6.975 นะครับก็จะมีการบวก MRR ไปด้วยอีก 3% นะครับระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน 10 ปีหรือถ้าเป็นกู้แบบพิเศษก็จะมีระยะเวลา 12 ปีนอกจากนี้ธนาคารธ.ก.ส.ยังร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สนับสนุนสินเชื่อกองทุนหมุนเวียนเพื่อกู้ยืมแก่เกษตรกรผู้ยากจนเพื่อสงวนรักษาที่ดินจากการจำนองขายฝากหรือใช้ที่ดินเป็นการประกันหนี้ และพัฒนาอาชีพวงเงินสูงสุด 2.5 ล้านบาทต่อรายอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อปีอันนี้หมายความว่าถ้าใครที่มีที่ดินอยู่สามารถเอาที่ดินไปค้ำ กับธนาคารธ.ก.ส.ได้ถ้ามีที่ดินกู้ได้ถึง 2.5 ล้านบาทนะครับดอกเบี้ยแค่ 5% เท่านั้นเองนะครับหากผู้กู้เป็นผู้กู้ชั้นดีชำระหนี้อย่างต่อเนื่องอัตราดอกเบี้ยจะลดลงเหลืออัตราร้อยละ 4 ต่อปีนะครับแล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับนั่นเองระยะเวลาชำระหนี้ไม่เกิน 20 ปีนะครับ ซึ่งพี่น้องนะครับ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการกู้นะครับในวงเงินนี้นะครับก็สามารถติดต่อนะครับลงทะเบียนผ่านทาง LINE Official ได้เลยผมคิดว่ามันง่ายที่สุดและลงผ่าน LINE Official แล้วก็รอการติดต่อกลับจากทางธนาคารนะครับหรือถ้าไม่แน่ใจอย่างไรไปติดต่อสาขาที่ใกล้บ้านท่านได้ทันทีเลยนะครับซึ่งเริ่มแล้วนะครับเดือนนี้เริ่มไปติดต่อได้ทันทีเลยนะครับสำหรับใครที่มีที่ดินจะกู้ได้มากกว่า 500,000 ด้วยนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยถูกกว่าด้วยนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับสำหรับในเรื่องการกู้ยืมตรงนี้นะครับเพื่อเอาเงินเนี่ยไปโปะในหนี้นอกระบบให้เรียบร้อยแล้วก็มาผ่อนกับทางธนาคารดอกเบี้ยจะน้อยกว่านั่นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ